จ้า วันนี้จะมาทำซุปหน่อไม้จ้า เรามีหน่อไม้กระปุกนะคะ หน่อไม้กระปุกนะคะ มีน้ำย่านางด้วยจ้ะ ใส่ลงไปเลย โอเค โอเค ใส่ลงไปเลยนะคะ วันนี้จะมาทำซุปหน่อไม้จ้า ซุปหน่อไม้แซ่บๆ ทำซุปหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้กระปุกนะคะ ใส่หน่อไม้กระปุกนะคะ โอเค อันนี้เดี๋ยวก่อน ตัดก่อนนะคะ ตัดก่อนนะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะคะ โอเค ประมาณนี้จ้ะ น้ำปลาร้า ลวกต่อไปเรื่อยๆ จ้า ต้มก่อนนะคะ ต้มก่อนจ้า ต้มก่อนจ้า ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้จ้า ซุปหน่อไม้จ้า ซื้อมาเป็นกระปุกนะคะ ก็จะมีน้ำย่านางแล้วนะคะ ไม่ต้องเพิ่มอะไรจ้ะ เพียงแต่ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปก็โอเคแล้วนะคะ ใส่ชูรสนิดนึง ใส่ชูรสนิดนึง ชูรสนิดนึง ใส่เข้าไป โอเค ใส่ชูรสเข้าไปแล้วนะคะ 今日就整嗰啲筍沙律俾大家睇下，寮國菜嘅，整嘅寮國菜啊。筍沙律熟咗㗎啦，熟咗㗎啦，整熱佢嘅啫。โอเค ตามด้วยเรามีข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วที่คั่วไว้นะคะ คั่วเองนะคะ ข้าวคั่วนะคะ พริกป่นก็จะมีพริกป่น มีน้ำมะนาว น้ำปลา ตามด้วยน้ำปลา 有魚露，有青檸，有辣椒粉，有個烘咗嗰啲米啊，烘咗嗰啲米叫做ข้าวคั่ว โอเค ต้มให้สุกก่อนนะคะ สุกแล้วนะคะ ต้มให้ร้อนเฉยๆ จ้ะ โอเค โอเค ใช้เวลาต้มแป๊บหนึ่งนะคะ 俾時間煮一陣啊，煮咗兩三分鐘嘅，ต้ม2-3 นาทีก็โอเคแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีต้นหอมผักชีแล้วก็หอมแดงซอย 乾蔥啊、芫茜啊、蔥啊，切絲佢啊。 寮國菜。筍沙律。ขอเวลาต้มแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคจ้า เราต้มไปประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ปิดไฟนะคะ ปิดไฟแล้วจะมาเพิ่มรสชาติแล้วจ้ะ โอเค เสร็จสรรพเรียบร้อย ปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำปลาเข้าไปนิดนึง 落少少魚露落去 ปลานิดนึง พริกป่นนิดนึง พริกป่นนะคะ ใส่ลงไป 落胡椒粉落去，落魚露落去， ใส่พริกไทยนิดนึง 少少胡椒粉 ใส่พริกไทยนิดนึง ตามด้วยน้ำมะนาว น้ำมะนาวก็ใส่หมดไปเลยนะคะ ตามด้วยข้าวคั่ว โอเค คน คน คนก่อนนะคะ 撈一撈落啲米項落去，撈一撈佢。 จากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆ เข้าไปนะคะ ผักนะคะ ใส่เข้าไป โอเค คนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ ชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนนะคะ อร่อย อร่อย นัว อร่อย มันนัวมากเลยจ้ะ โอเค เสร็จสรรพเรียบร้อย ใส่จาน ง่ายมากเลยจ้ะ ทำกินง่ายๆ นะคะ ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ สวนสลัด โอเค 完成啦，大家。 ซุปหน่อไม้ของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค พร้อมรับประทานแล้วจ้า ซุปหน่อไม้จ้า